สวัสดีค่ะป้ายุพินแคคตัสค่ะ วันนี้ป้ายุพินจะมาพูดเรื่องมะเฟืองนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ ในผลมะเฟืองสุกน้ำหนัก100 กรัมจะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตถึง 6.7 กรัม โปรตีน 1 กรัม โพแทสเซียม 133 กรัม วิตามินซี 3.5 กรัม มิลลิกรัมค่ะ ฟอสฟอรัส 12 มิลลิกรัม ตามลำดับ นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยวิตามิน B5 B9 หรือกรดโฟลิก ธาตุสังกะสี และไขมันอีกด้วย สำหรับผู้ที่รับประทานยาลดไขมันยาคลายเครียดไม่ควรรับประทานมะเฟืองนะคะ นอกจากนี้มะเฟืองมีฤทธิ์ ไปต่อต้านการทำงาน ของตัวยาด้วยค่ะ และผู้ป่วยเป็นโรคไตหรือกำลังจะฟอกไตก็ไม่ควรรับประทานมะเฟืองนะคะ เพราะมะเฟืองมีกรด ออกซาลิกสูง ซึ่งอาจ ทำให้เกิดอาการข้างเคียง หรือทำให้อาการทรุดหนักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากมะเฟืองมีกรด ออกซาลิกในปริมาณที่สูง การได้รับสารนี้เข้าไปในร่างกายในปริมาณมาก สามารถเพิ่มโอกาสเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ เนื่องจากสารนี้จะไปจับตัวกับแคลเซียมและตกตะกอนเป็น ผลึกนิ่วในไต เมื่อผลึกนิ่วจำนวนมากเกิดจากการตกตะกอนจะทำให้เกิดอาการ อุดตันในไต เนื้อไตและท่อไตทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ภาวะของการขาดน้ำในร่างกายของเราด้วย และการเกิดภาวะไตวายไม่ได้เป็นกันทุกราย แต่ก็มีรายงานว่ามีผู้ป่วยที่ดื่มน้ำมะเฟืองหลังจากทำงานหนักและสูญเสียเหงื่อในปริมาณมาก จะยิ่งมีโอกาสเกิดโรคได้มากขึ้น โดยมีรายงานวิจัยเกี่ยวกับมะเฟืองอธิบายว่ามะเฟืองเปรี้ยวนั้นมีโอกาสเกิด ทำให้เกิดโรคดังกล่าวได้มากกว่ามะเฟืองที่มีชนิด หวาน เนื่องจากมีกรดออกซาลิกที่ มากกว่านั่นเองค่ะ ผู้ที่มีสุขภาพเป็นปกติรับประทานมะเฟืองได้ค่ะ แต่อย่ารับประทานบ่อย เน้นรับประทานมะเฟืองหวาน ผู้ที่เป็นหรือมีความเสี่ยงต่อโรคไตห้ามรับประทานโดยเด็ดขาดนะคะ ประโยชน์ของมะเฟืองก็มีนะคะ ประโยชน์เขาก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ขับพิษและพยาธิในร่างกาย ช่วยผ่อนคลายคลายเครียดค่ะ บรรเทาอาการฟุ้งซ่าน มะเฟืองมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาทช่วยให้นอนหลับได้สบายขึ้นค่ะ มะเฟืองมีส่วนช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจให้เป็นไปอย่างปกติสม่ำเสมอ ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน แก้ร้อนในกระหายน้ำ ลดอุณหภูมิในร่างกาย ถอนพิษไข้ เป็นยาขับเสมหะ ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ประโยชน์ของมะเฟืองยังมีอีกเยอะค่ะ แต่ก็จำกัดการรับประทาน อย่ารับประทานในปริมาณที่เยอะนะคะทุกท่าน ป้าก็หาประโยชน์และก็โทษมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ประโยชน์ของเขายังไม่หมด เดี๋ยวป้าจะเขียนไว้ในคำอธิบายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปป้า Yuphin ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ